สวัสดีครับผมDJ NAT KOTOI คนเดิมนะฮะวันนี้จะพาพี่น้องมาสู่ชมรมเครือสหพัฒน์นะฮะวันนี้นะครับเราจะมา FF นะครับเครื่องบินที่ชื่อว่า Mustang นะครับ ลำนี้นะครับ ชื่อว่า Mustang นะครับ ลำนี้เป็นของน้าเกียรติคนเดิมนะฮะหลังจากลำสีแดงของเขาไม่ประสบความสำเร็จนะฮะวันนี้เขาเล่นลำใหม่แบบแรมครับชื่อว่าเครื่องบิน Mustang นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์น้าเกียรติหลังจากที่เขาไม่ประสบความสำเร็จรอบก่อนวันนี้มาดูน้าเกียรติครับว่าเขามีความภาคภูมิใจขนาดไหนที่เขาได้เครื่องบินลำใหม่ลำนี้ครับ ครับ สวัสดีครับน้าเกียรติครับสวัสดีครับ วันนี้น้าเกียรติคนเดิมครับน้าเกียรติครับเครื่องบินตัวนี้ชื่อว่าเครื่องบินชื่อว่าอะไรครับ
มัดแตงมัดแตง
Mustang ครับ วันนี้น้าเกียรติมีความพร้อมที่จะ FF ไหมครับ
ไม่ฮะรันอินเฉย
โอ้เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันครับ โอ้ยลานจริงไม่ได้ขึ้นพอแล้วพอ